สวัสดีตอนเช้าจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตอนนี้นิกกี้ก็กำลังจะเตรียมตัวไปโรงเรียนนะคะ ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้า ก่อนอื่นเลยก็จะล้างหน้าทำสกินแคร์นะคะ เสร็จแล้วก็จะเข้าห้องครัวนะคะ แล้วก็จะดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนที่จะทำกาแฟกินค่ะ
Good morning ค่ะ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงสิบห้านาทีนะคะ เมื่อเช้านี้รู้สึกตื่นมาปวดหัวมากเลย คือเมื่อคืนนี้ก่อนนอนนิกกี้ก็รู้สึกปวดหัวข้างนี้นะคะ ก็ยังไม่หายเลย เมื่อกี้นี้ก็กินยาแก้ปวดหัวไปแล้ว แล้วก็ทำกาแฟนะคะ เดี๋ยวจะมาแต่งหน้ากันนะคะ get ready กันนะคะ Blue Elephant อันนี้จะช่วยให้หน้านิกกี้แบบว่าค่อนข้างแทนนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบผิวแทนมากทุกคน รู้ไหมคะ ตอนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่นะ ผิวนิกกี้สวยมากเลยค่ะทุกคน คือผิวแทนสวยมาก แต่พอมาอยู่ที่นี่แล้วค่ะผิวเริ่มขาวแล้วอ่ะ ซึ่งเราไม่ชอบ ก็นิกกี้กำลังคิดอยู่นะคะว่าอาจจะ self tan เองนะคะ ที่บ้านเราไม่เคยทำ self tan มาก่อนเลยอะค่ะ แต่ว่าทำไม่เป็นด้วยต้องทำ research อะค่ะว่าเออ self tanning เขาทำกันยังไงนะคะ แต่ว่าเห็นแบบว่าเออเมืองนอกเขาจะฮิตทำ self tan กัน อันนี้ก็ใช้ของ NARS นะคะทุกคน Sheer Glow Foundation นะคะ รู้สึกว่าคนจะไม่ค่อยใช้อันนี้แล้วเขาจะใช้แบบรุ่นใหม่ แต่ว่านิกกี้ยังชอบรุ่นนี้อยู่นะคะ Medium หนึ่งจุดสอง โอเค เสร็จแล้วก็ใช้เป็น Tarte Concealer นะคะ อันนี้ใช้ดีนะคะทุกคน แต่ว่ามันจะชอบรั่ว มีสองอันแล้วเป็นแบบนี้ทั้งสองอันเลยอะใช้นิดเดียวนะคะ อันนี้มันแบบเยอะมาก เสร็จแล้วนะคะก็จะเริ่มทำคิ้วนะคะ อันนี้ของ Hoola นะคะ bronzer อันนี้เป็น classic bronzer ของเขาเลยนะคะจาก Benefit นะคะที่ก็จะใช้นิดนึงเพื่อที่จะเอามาเป็น base และ blend ง่ายด้วยค่ะ อันนี้ก็ไปซื้ออันนี้จากบาร์เซโลนามานะคะ เอามาไว้ก่อนก็คือเป็น palette อันเล็ก Natasha Denona เออก็ถือว่าโอเค ก็ถือว่าดีนะคะ ก็คือเขาเนียนมากเลย แต่ว่าก็ยังสู้มาริโอไม่ได้นะคะ ที่จริงนิกกี้เปิดแสงอีกได้นะ ซื้อแสงอันสองอันนี้มาเพราะอะไรไหมคะทุกคน เพราะว่าหน้าหนาวอะค่ะ คือมันจะมืดมาก มืดจนแบบแต่งหน้าไม่ค่อยสะดวกนะคะ นิกกี้ก็เลยต้องซื้อไฟมาเพิ่ม นี่ก็ใช้ของ Lancôme นะคะ อันนี้ดีมากทุกคน ใส่ powder นะคะรอบสุดท้าย โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวนิกกี้ต้องทำผมเมื่อวานนี้สระผมไปแล้วแล้วใช้ oil ของจิซูนะคะ วันนี้ก็แต่งตัวแบบธรรมดา เสื้อแล้วก็กางเกงยีนแล้วก็จะใส่บูทนะคะ อันนี้เพราะว่าวันนี้หนาวมาก ถ้าอากาศหนาวนะคะ ประมาณแบบ สาม สี่ ห้า องศาอย่างเงี้ยนิกกี้ก็จะใส่ long boots นะคะ โอเค งั้นไปโรงเรียนกันค่ะ
ทุกคนนี่ก็กลับมาจากโรงเรียนแล้วนะคะ แล้วนิกกี้ก็ได้ power nap เรียบร้อยแล้วก็คือประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หลังจากเรียนนะคะ ทุกวันนิกกี้ก็จะแบบกินอาหารเที่ยงนะคะ ก็จะเป็นมื้อแรก พอเสร็จแล้วก็จะ take a power nap แล้วก็เสร็จแล้วก็จะทำการบ้านหรือไปออกกำลังกายนะคะ เมื่อกี้นี้ก็ทำกาแฟ decaf ไว้แล้วนะคะหอมมาก แต่ว่าวันนี้นิกกี้มีนัดกับหมอนะคะ เพราะว่านิกกี้ต้องการ prescription สำหรับยาคุมนะคะ ถ้ามาอยู่เมืองนอกเนี่ยใครก็จะรู้นะคะว่าเราไม่สามารถซื้อยาทุกอย่างได้เวลาเราไปร้านขายยานะคะ เราต้องไปหาหมอเพื่อที่จะได้ prescription มา พอเราได้ใบ prescription มาเนี่ยเราก็จะสามารถไปร้านขายยาได้นะคะนิกกี้ก็มีนัดกับหมอวันนี้ตอนสองโมงเย็นนะคะ แล้วยาคุมใบนี้เขาก็จะให้เราปีละหนึ่งใบนะคะ ใบหนึ่งเราก็จะซื้อได้ประมาณ สิบสอง เดือน อันนี้นิกกี้ก็หมดเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกมาสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ทุกคนก็แบบอึดอั้นตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าแบบประเทศไทยมันง่ายอ่ะ มันง่ายทุกอย่างจริงนะ แบบเราจะไปร้านขายยาซื้ออะไรก็ได้ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แต่ที่นี่เหรอคะ เป็นอะไรมาเนี่ย คือต้องไปหาหมอก่อน หาหมอก็ถึงจะซื้อยาได้นะคะ โดยที่มีใบ prescription ด้วย ก็ถือว่ามีข้อดีข้อเสีย เพราะว่าข้อดีก็คือแบบเราก็จะได้คุยกับหมอจริงๆ หมอก็จะได้รู้ว่าเออเราเป็นอะไร เราควรที่จะรับยาประเภทไหน พอเสร็จแล้วนิกกี้ก็จะไปออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะ แล้วก็นิกกี้จะพยายามออกกำลังกายอาทิตย์ละสี่ครั้งนะคะ อย่างน้อยเลย วันนี้นิกกี้คงจะเล่น HIIT นะคะ เพราะว่าเราจะพยายามลดน้ำหนักนะคะ ถ้าจะลดน้ำหนักเร็วเนี่ยเราก็ต้องทำ cardio เยอะๆ วันนี้ก็จะไม่ค่อยเล่น weight นะคะ ก็จะเล่น HIIT เหมือนแบบมี weight ด้วย แล้วก็อาจจะทำ stairmaster สัก ยี่สิบ นาที เดี๋ยวต้องเตรียมกระเป๋าไปยิมนะคะ พอไปยิมเสร็จนิกกี้มีการบ้านที่จะทำเยอะเลย เตรียมกระเป๋านะคะ นี่ก็จะมีผ้าไปผืนหนึ่งหูฟังนะคะ wristband เข้ายิม รองเท้าวิ่งจะอยู่ในนี้ค่ะ กุญแจรถแล้วก็โทรศัพท์ ลืมเลยนะคะ ขวดน้ำ
ดูสิได้ดอกไม้ อันนี้แฟนนะคะออกไปข้างนอกเขาไปกินข้าวกับเพื่อนเขากลับมา แล้วนิกกี้ก็ตะโกนหาเขาใช่ป่ะเฮ้ยเธอเธอมีกับข้าวให้ฉันหรือเปล่าฉันบอกแล้วเขาก็บอกว่าฉันไม่มีกับข้าวให้เธอแต่ว่าฉันมีอย่างอื่นให้เธอแล้วเขาก็ให้ดอกไม้มานะคะ ทุกคนอันนี้อาจจะไม่ได้ดูหรูอะไรขนาดนั้นนะแต่ทุกคนเชื่อไหมอันนี้เป็นดอกไม้ชิ้นแรกที่แฟนให้เรานะคะเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ชอบซื้อดอกไม้ให้ใครนอกจากแม่เขานะคะและอันนี้เป็นดอกแรกที่เขาซื้อให้นิกกี้นะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวัน anniversary นะคะนิกกี้ลืมไปเลยวันนี้รู้สึกว่าเราเจอกันสามปีที่แล้วนะคะวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะคะก็เป็น เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะก็คือได้เจอกันครั้งแรกนะคะตอนนั้นที่อยู่กรุงเทพเขามาเที่ยวกรุงเทพแล้วเราก็เจอกันวันแรกนะคะก็ดูสิให้ดอกไม้ คนทุกคนอาจจะคิดว่ามันไม่ได้หรูนะแต่อันเนี้ยทุกคนเข้าใจปะเขาเดินเข้ามามีดอกไม้แล้วนิกกี้แบบร้องไห้แบบนิดนึงเลยอะเพราะว่าเขาไม่เคยซื้อดอกไม้ให้จริงๆนะบางครั้งนิกกี้ก็จะแบบพูดเล่นนะเนาะแบบว่าเฮ้ยเนี่ยเขาไม่เคยซื้อดอกไม้ให้ฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแฟนนิกกี้แบบเขาจะไม่ได้เป็นคนที่ให้ดอกไม้หรือซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้เราหรืออะไรพวกนี้นะคะแต่เขาจะเป็นคนที่ชอบซื้อของที่เราจำเป็นจริงๆอะค่ะก็เหมือนแบบเอ่อแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์อะไรนะนาฬิกาแล้วก็เวลาไปเที่ยวเขาจะเป็นคนออกให้หมดเลยนะคะเขาจะเป็นคนชอบซื้ออะไรแบบนี้มากกว่าแต่พวกที่มันเป็นแบบดอกไม้ material อะไรแบบเนี้ยเขาจะไม่ซื้อให้นะคะตกใจมากเลยทุกคนว่าเขาซื้อดอกไม้ให้เราอ่ะน่ารักมากนิกกี้รู้สึกผิดมากเลยนะเพราะว่าเราเป็นคนลืมแต่เขาเป็นคนจำได้นะคะเราก็แบบเออทุกคนถามหน่อยสิเวลาเรามีวัน anniversary อ่ะทุกคนคิดเป็นวันแต่งงานหรือวันที่เขาขอเราเป็นแฟนหรือเป็นวันที่เราเจอกันครั้งแรกคือใคร anniversary เป็นแบบไหนช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าอันไหนคือเอ่อการคิดที่ถูก
นี่ก็เป็นโปรตีนบาร์นะคะ Dark chocolate salted almond flavor โอ้ white pistachio อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตโปรตีนนะคะของนิกกี้ อันนี้ของแฟนนะคะ เป็น rice pudding ที่เขาจะกินตอน breakfast ค่ะ วันนี้เราก็เลย celebrate นิดนึงนะคะทำสปาเกตตี้โบโลเนสนะคะ แล้วตอนนี้นิกกี้ก็กำลังจะหั่นแครอทหอมเห็ดแล้วก็กระเทียมค่ะ นี่นิกกี้ก็ใส่น้ำมันมะพร้าวไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ผัดกระเทียมแล้วก็ผักด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วนิกกี้ก็จะใส่เป็น low fat beef นะคะ อันนี้อร่อยมาก แล้วก็ผัดด้วยกันประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วพอเสร็จแล้วก็จะใส่ซอสเป็น tomato sauce นะคะ ซึ่งจะเป็นรสเผ็ดนิดนึงนะคะ แต่สำหรับนิกกี้มันไม่เผ็ดเลย แล้วนิกกี้ก็ seasoning ด้วย onion powder parsley thyme แล้วก็ salt and pepper นะคะ แล้วก็ต้มน้ำนะคะ รอให้เส้นเสร็จนะคะ ใช้เวลาประมาณ หก นาที พอเสร็จแล้วนิกกี้จะชอบเอาซอสกับเส้นมาคลุกด้วยกันนะคะ ซึ่งมันจะอร่อยกว่า
นี่นะคะเสร็จแล้ว ก็จะกินโค้กซีโร่นะคะ อันนี้ก็พาสต้าดูดิจานเบ้อเร่อเลยอ่ะ อันนี้นะคะสปาเกตตีโบโลเนส อันนี้นิกกี้ก็ใส่พริกด้วย แล้วก็จะใส่ชีสพาร์เมซานนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังดู Squid Game Challenge นะคะ ตอนนี้ก็อยู่episode สามแล้ว อืม อร่อยมาก It's good, right?
Really good.
It's so yummy.
The blue team, but they're just
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเยอรมันนะคะ เพราะว่าเราจะไปหาเอ่ออะไรกินกัน เมื่อเช้านี้ไปออกกำลังกายกันเรียบร้อยแล้ว แล้วยังไม่ได้กินอะไรกันเลย แล้วเราก็ตัดสินใจจะไปกินร้านสเต็กนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ช่วง border ของเยอรมันกับสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ซึ่งเป็นร้านที่แบบว่าเออสเต็กเขาอร่อยมาก แล้วก็ราคาดีด้วย เพราะว่าเราจะ celebrate เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะเป็น anniversary ของเรา แล้วเมื่อวานนี้เราไม่ได้ทำอะไรกันมากนะคะ แค่ทำพาสต้ากินที่บ้าน เอ่อก็เลยวันนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเออเราจะมา celebrate กันนิดนึงนะคะ ก็ไปกินร้านสเต็ก พอเสร็จแล้วเราก็จะไปซื้อกับข้าวนะคะ ของกินเข้าบ้านนะคะ ซึ่งมันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่เยอรมันนะคะ เขาก็จะมีของหลากหลาย แล้วนิกกี้ยังไม่เคยไปช็อปที่นี่เลยก็เลยวันนี้อยากจะลองนะคะ เพราะหนึ่งราคาถูกกว่า แล้วก็สองเอ่อเห็นบอกว่าของที่นั่นเขาเยอะมากเลยนิกกี้ก็เลยแบบว่า เอ้ย เราไปเยอรมันอยู่แล้ว why not เพราะว่าเราได้งบนะคะสองคนเราก็ประมาณ สามร้อย แฟรงค์นะคะ ที่เราสามารถเอาจากเยอรมันแล้วก็ข้ามประเทศได้นะคะ ถ้าเกินกว่านั้นเราจะเสียค่าปรับ แล้วตอนนี้เราก็กำลังขับรถนะคะ จากบ้านเราไป border เยอรมันนะคะ ทุกคนประมาณแค่ สามสิบ นาทีเองไม่ไกลมาก เพราะมันก็จะอยู่ใกล้ติดกับที่เวลานิกกี้ไปรับแพ็กเกจด้วย ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าไม่ได้กินสเต็กอร่อยๆมานานแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วที่กินก็ที่บาร์เซโลนาแต่ว่าสู้ที่นี่ไม่ได้ แล้วชีสเค้กที่นี่อร่อยมาก เมื่อเช้านี้นิกกี้ก็เล่น cardio ไปแบบประมาณ สี่ ห้าสิบ นาทีเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องการลดความอ้วนแล้วก็ burn ด้วย ดูซิกินอะไรดี นี่ น่าจะกินอันนี้ มี lady size มี queen size gentleman size
This is uh, size.
อันนี้สั่งเป็น mixed salad นะคะ
You want?
สั่งชีสเค้กนะคะ อันนี้ชีสเค้กบลูเบอรี่
Need to film this. Möchtest du ein Händel?
Heiner Hengel?
Händel.
Oh nein. Okay. ที่นี่ไม่มี basket. That is true. These little pizzas, they're so good.
Ich habe noch zwei zu Hause.
Okay.
Hier, hier.
Oh yeah.
Was auch, auch zwei?
Aus zwei?
Ja. Genau, genug. All those.
What is that? Oh. โอ้โห คนนี้ตื่นเต้นมากเลยนะคะ เห็นกระทิงแดงไม่ได้เลย ดูกระทิงแดงที่เยอรมันนะคะ จะมีหลายรสมาก ราคาถูกด้วย
So many dishes.
ดูดิ ลูกนี้ใหญ่เบ้อเร่อเลย This organic?
Yeah.
มีนี่ด้วยอ่ะ They have dragon fruit.
But it doesn't look very.
No, no, it doesn't look good at all. ไม่ค่อยสดนะคะ แต่ดูดิ ดูใหญ่ขนาด Look how big it is though. ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะกำลังกลับบ้านกันก็กินข้าวไปอร่อยมากทุกคนสเต็กอร่อยมากสเต็กมาจากอาร์เจนตินานะคะแล้วชีสเค้กก็สุดยอดที่จริงอ่ะนิกกี้อยากได้อีกชิ้นหนึ่งด้วยซ้ำแต่แฟนห้ามไว้ ก็ทั้งหมดนะคะจ่ายไปหนึ่งร้อยสิบห้ายูโรนะคะ ถ้าตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่พัน บาทนะคะ ทุกทุกอย่างเลยก็มีสลัด มีสเต็กสามร้อยกรัมของแฟนนะคะ แล้วของนิกกี้ แล้วก็มีพวก side dish แล้วก็น้ำเปล่าขวดใหญ่ขวดหนึ่งนะคะ ซึ่งก็มานั่งคิดนะ สี่พัน นิกกี้คิดว่าราคา ดีมากแบบถ้ากินที่สวิตเซอร์แลนด์น่าจะประมาณ สองร้อย up นะคะ ก็พอกินเสร็จแล้วเราก็มาร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเอดิคานะคะ ตอนแรกอะนิกกี้อะเดินเข้าไปใช่ปะแล้วก็แบบว่าเออเธอใจเย็นๆนะ เธออย่าคิดมากเพราะว่าแฟนนิกกี้เป็นคนที่ไม่ชอบช้อปปิ้งเลย เพราะว่ายิ่งคนเยอะนะคะ เขาจะยิ่งแบบหงุดหงิดเขาจะไม่ค่อยชอบนิกกี้ก็พยายามเตือนเขาก่อนที่เราจะเข้าไปเหมือนให้เขาเตรียมตัวเนาะผลสุดท้ายทุกคนรู้ปะพอเดินเข้าไปคนนี้ตื่นเต้นมากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าที่เยอรมันนะจะมีแบบว่าของกินน้ำเหมือนแบบกระทิงแดงจะมีหลายรสมากกว่านะคะ แบบว่าถ้าถ้าสวิตเซอร์แลนด์ไม่ค่อยมีนะคะ คนนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนเด็กเลยทุกคนแบบอยู่ดีเดินไปเดินมานิกกี้ก็หาเขาไม่เจอเหมือนเขาแบบเดินไปหยิบของนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ อันนี้เราก็ซื้อไปทั้งหมดประมาณ ร้อยสี่สิบแปด ยูโรนะคะ ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าไม่ค่อยได้ซื้อผลไม้เพราะว่าตอนที่เราไปอ่ะของเริ่มหมดแล้ว แล้วนิกกี้มีความรู้สึกว่าผักกับผลไม้ที่เยอรมันที่ร้านนี้นะคะ ไม่สดเหมือนสวิตนะคะ อันนี้เราก็จะกำลังจะขับรถกลับไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็จอดร้าน Coop นิดนึงเพื่อที่จะซื้อผลไม้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ร้านจะปิดหมดนะคะ ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้นิกกี้ก็ซื้อ truffle chips มาลองนะคะ เป็นคนที่ชอบกิน truffle มาก แล้วแล้วดูอากาศข้างนอกทุกคน หนาวมาก หมอกเยอะมากเลยค่ะ มองไม่เห็น หมอกมองไม่เห็นเลยปะ โอเคก็วิดีโอนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย